เช็คด่วนเลยครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญสิบเก็บไว้ ซึ่งจะเป็นเหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญสิบพระเศียรเล็ก ซึ่งเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็ก จะเริ่มมีการผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์ ความโตของเหรียญ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้ากรัม ด้านวงขอบจะเป็นเฟืองสลับเรียบ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ติดอันดับสิบของเหรียญผลิตน้อย ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญ ซึ่งในปัจจุบันเหรียญปีพศนี้ พบเจอได้น้อยมาก เนื่องจากระยะเวลาของเหรียญและผลิตน้อย จึงมีราคา สี่พันห้าร้อย บาท แต่จะเป็นลักษณะของเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรตรง คือด้านหัวด้านก้อยชี้ไปทิศทางเดียวกัน ซึ่งตามปกติเหรียญสิบบาท จะมีลักษณะของพระเศียรสลับ ด้านหัวด้านก้อยชี้ไปคนละทาง เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญพระเศียรตรง ราคา สี่พันห้าร้อย บาท